สวัสดีค่ะ พบกับออนในช่วง online channel นะคะ วันนี้ออนก็ได้พัสดุมาแบบด่วนๆเมื่อกี้เลยนะทุกคน เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ ตัวนะอยากกินมาก ออนจะมาเปิด
ให้ดูนะคะว่า มันจะน่ากินขนาดไหน ออนสั่งมาจากเชียงใหม่เลยนะ เดี๋ยว แบบคือแบบว่ากลิ่นของสตรอเบอรี่แบบโชยขึ้นมาแบบน่ากินมากอะ แบบนี้ก่อนปึ๊บ ดู นี่ ทุกคนสตรอเบอรี่แบบลูกใหญ่มาก ทุกคนดู เห็นไหม ลูกใหญ่มากเดี๋ยวออนขอ ให้ดู คือออนสั่งมา1 โลนะคะ
น้องก็จะมีความช้ำเล็กน้อย เอาเปื้อนเลย ลูกประมาณนี้ กล้องโฟกัสไหม ลูกประมาณนี้นะคะ ถ้าเทียบกับอันนี้คือตามท้องตลาด อันนี้คือ นี่ตามท้องตลาดลูกประมาณนี้ อันนี้ที่สั่งมาจากเชียงใหม่คือลูกใหญ่มากแล้วคือเนื้อฉ่ำมาก ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ อันนี้คือล้างเดี๋ยวจะล้างน้ำเลยนะ แล้วก็ชิมเลยว่ามันจะอร่อยไหม เดี๋ยวออนจะทิ้งพิกัดให้นะคะ อุ้ย แล้วออนก็ไม่ได้เอาผ้าเช็ดด้วยทีนี้ คือแบบจะให้ดูความฉ่ำของเนื้อ แบบคือฉ่ำมากทุกคน โอ้ แกะเลย อร่อยมาก โอ้โหมันมีความฉ่ำน้ำข้างในด้วยอะ อันนี้สั่งมาจากเชียงใหม่นะคะ วันเดียวถึง เพราะว่า ถ้าไม่วันเดียวก็คงเน่า ทุกคนคือแบบลูกใหญ่เลยนะแบบขอชิมอันนี้ก่อน จะให้ดูว่ามันได้กี่ลูก อื้อหือ เออเดี๋ยวคือล้างแล้วเนาะ คือแบบเขาแพ็คมาอย่างดีมาก
คนดูนะ แบบกันกระแทกหรือแบบว่า ให้มันถนอมถึงมันจะช้ำนะทุกคน ถ้าเป็นร้านอื่นหนูเห็นว่าไม่ได้แพ็คมา แต่คือร้านนี้คือแบบเด็ก มันดูแบบเนื้อฉ่ำ
แล้วแบบคือสดมาก มันจะนับให้ดูว่าได้กี่ลูก คนลูกใหญ่มากทุกคน เนี่ยลูกใหญ่มากค่ะทุกคน ถ้าเทียบอะ ตามท้องตลาดที่เราซื้อ อันนี้ คนละเรื่องเลยนะทุกคน คืออันนี้ออนซื้อมาโลละ380รวมส่งนะคะ ก็คือมันก็ได้เยอะโลหนึ่งอะ อร่อยอะไปกินโชย ดูดิ ได้โคตรเยอะ แล้วก็อยู่ข้างล่างอีกนะ ไม่ได้แบบแค่ตรงนี้นะทุกคน เราจะถ่ายรีวิวให้เขาด้วยแล้วก็ กินด้วย มันจะชิมลูกนี้ เอาแบบจิ้มจิ้มจิ้มอันนั้น ลูกเท่าแบบกำปั้นเอาเลย <laughs> ครึ่งครึ่ง ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแต่ก็ใหญ่อะ คือวันเดียวถึงเขาบอกว่ามันเป็นรอบส่งของออมวันพฤหัสแต่ว่าวันพฤหัสมาส่งถึงออนเรียบร้อยแล้วออนก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไรวะสรุป ของเราวันไหนหรือเขาส่งผิดอะไรอย่างงี้แต่ออนเช็คเลขแล้วก็โอเค ส่วนนี้บางลูกมันก็ยังไม่สุกนะแบบว่าก็เก็บไปกินในตู้เย็นได้อะไรอย่างเงี้ย ออนได้อันนี้มา จะชิมให้ดู เอาทุกคนใส่เข้ามันไม่ได้อะทำไงดีอะ อือหือ หวานมาก ถ้าเทียบกันนี่ก็คืออันนี้เปรี้ยวมากทุกคนอันนี้หวานมาก อือหือ สุดยอด แล้วใส่เสื้อแบบ มาตรงกับคอนเซ็ปต์เลยนะ นับมาดูว่าคือลูก
2นะ3 4 5 6 7 8 9 10เขาบอกว่าลูกไอ้กล่องนึงมีประมาณ28ลูกถ้าเป็นปกติโลนึงก็น่าจะได้ประมาณ40 50อันนี้เป็นใหญ่ค่ะพิเศษนะเท่าไหร่แล้วนะ2 4 6 8 10 12นะ12 14อย่าชวนคุย14 16 18โอ้ลูกใหญ่มาก18 20 22 24 26 28 30 32 34 35
35ลูกแล้วนะทุกคน คือแบบว่าใหญ่บิ๊กบึ้มมาก ดูดิเดี๋ยวให้ดูนะ นี่คือยังไม่ได้ออกแล้วเขาแบบแพ็คมาอย่างงี้ทุกอันเลยนะทุกคนให้ดู คือแพ็คมาอย่างเงี้ยทุกแบบ ทุกอันก็คือแบบใส่ใจลูกค้ามากแล้วก็คือวันเดียวถึงนะคะ ปรุงสตรอเบอรี่อยู่ไม่ไกลไม่ไกลคนก็อาจจะบอกว่าซื้อตามตลาดได้ตามตลาดเราจะชิมให้ดูอ่ะ นี่ตามตลาด คนละเรื่อง ตามตลาดอะมันจะแบบมีความเปรี้ยวนำอะ แต่ว่าอันเนี้ยคือหวานแล้วก็ฉ่ำ แล้วออกแบบเปรี้ยวนิดๆอะ แบบคือแบบอร่อยอะ เลยค่ะ แล้วถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวออนจะทิ้งร้านให้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวทุกคนก็ทักไปได้นะคะ เพจขุนเขาผลไม้ สักอย่างจำไม่ได้ เดี๋ยวจะแปะให้นะคะ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ออนไปแล้วค่ะ กินสตรอเบอรี่ต่อ